สวัสดีครับผมโก้มองบอลก่อนอื่นต้องบอกว่าสมาชิกใหม่ฝากแรก 100 บาทเท่านั้นลุ้นรับ iPhone 16 กับทางยูฟ่าเราครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มด้วยกันก็สามารถแอดไลน์ทางด้านซ้ายมือผมได้เลยครับหรือถ้าใครที่อยากย้ายบ้านหรือกำลังมองหาบ้านหลังใหม่มาอยู่ด้วยกันครับทางเข้าผมอยู่หน้าโปรไฟล์วันนี้ก็มีศึกที่เด็ดเอามาฝาก1คู่เช่นเคยครับวัตฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับบริสตอลซิตี้เวลา 02:45 ข้อบอลทั้ง2ทีมที่เจอกันครับวัตฟอร์ดเจ้าบ้านทำผลงานในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมชนะ6จาก7นัดเย้าในลีกเกมลุกมียูซุบาโยเป็นตัวความหวังแม้จะขาดผู้เล่นหลักบางรายจากอาการบาดเจ็บแต่วัตฟอร์ดโดยรวมยังคงแข็งแกร่งโดยเฉพาะเกมรับที่เสียประตูน้อยเมื่อเล่นในบ้านส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างบริสตอลซิตี้ยังขาดความแน่นอนโดยเฉพาะเกมเย้าที่พ่ายมา2นัดติดแต่ฟอร์มเกมเยือนนับว่าทำได้ดีชนะ2จาก3นัดหลังสุดจุดแข็งอยู่ที่เกมสวนกลับซึ่งมีนากี้เวลเป็นตัวทีเด็ดวัตฟอร์ดด้วยความแข็งแกร่งในบ้านและฟอร์มที่เหนือกว่าวัตฟอร์ดมีโอกาสเก็บ3แต้มเกมนี้ถึงมองวัตฟอร์ดสอบผ่านแน่นอนครับคืนนี้ฟันธง 100% ถ้าใครคิดเห็นตรงกันตามกันไปได้ครับส่วนถ้าใครไม่ชอบข้ามฝั่งได้เลยครับไปครับ